วันนี้จะเป็นลีกรองของอังกฤษนะครับ ทั้ง สาม คู่ไปเริ่มที่ตีสองสี่ห้าเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษ พอร์ตสมัธอันดับ ยี่สิบเอ็ด จะเปิดบ้านเจอมิลวอลอันดับ สิบหก พอร์ตสมัธยี่สิบเก้า แต้มเกมล่าสุดบุกไปแพ้เวสต์บรอมวิชอัลเบียนมาเละหนึ่งต่อห้านะครับ ตัวหลักชุดนี้ก็แม็กริชชี่ เทอร์รี่เดลเวน อันเดดอสเซล กองหน้าเป็นคอบี้บิชอปเจอกับมิลวอลสามสิบสี่ แต้มเกมล่าสุดบุกชนะลูตันมา หนึ่งศูนย์ นะครับ โดยหลักก็ดันแคนวัตมอร์คัลลัมสคาเนียน กองหน้ามิคาโลอีวานโนวิชฤดูกาลนี้เจอมาแล้วหนึ่งนัดในคาราบาวคัพ ตอนนั้นเนี่ยมิลวอลบุกชนะ หนึ่งศูนย์ นะครับ คู่นี้ก่อนเกมใกล้เคียงครับ คือเขาอาจจะมองพอร์ตสมัธเหลื่อมนิดๆในบ้านแต่ไหลมิลวอลนะครับ มองว่ามิลวอลคือเกรดบอลสูสีครับ มิลวอลจะปิดประตูแพ้ครับ ไม่แพ้ไปอย่างน้อยลุ้นถึงบุกชนะครับ คู่ต่อมาเวลาเดียวกันไปดูลีกวันอังกฤษนะครับ เล็กซ์แฮมอันดับ สาม จะเปิดบ้านเจอสตีฟเนตอันดับ สิบห้า เล็กซ์แฮมห้าสิบสอง แต้ม เกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอเบอร์มิงแฮมมา หนึ่งหนึ่ง ตัวหลักเอเลียตลี เจมส์แมคคลีน โอลิพาเมอร์ยืนกองหน้า ในขณะที่สตีฟเนตสามสิบสี่ แต้ม เกมล่าสุดบุกไปเบียดชนะบาร์ลี่ หนึ่งศูนย์ นะครับ จอร์แดนโรเบิร์ต ดานิเอลเคมป์กองหน้าเจมี่รีด นัดแรกสตีฟเนตเปิดบ้านชนะมา หนึ่งศูนย์ คู่นี้ก่อนเกมเล็กแฮมเป็นต่อกระแสไหลเล็กแฮมแม้ว่าสองนัดหลังสุดจะสะดุดนะครับ แต่ว่าแม่เล็กแฮมคือทีมที่ทุนหนาแล้ว พร้อมจะเลื่อนชั้นไปเดอะแชมเปี้ยนชิพด้วยกระแสไหลเล็กแฮมวัดใจเล็กแฮมครับ จะเปิดบ้านเบียดได้อย่างน้อยหนึ่งประตู ปิดท้ายคู่หนึ่งวีคอมรองจ่าฝูงจะเปิดบ้านเจอบาร์นซี่อันดับ หก วีคอมห้าสิบห้า แต้ม เกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอนอร์แทมตันมา ศูนย์ศูนย์ นะครับ แกเรตแคลลี่ คาเมรอนฮัมฟรีย์กองหน้าแบรนดอนฮันสันเจอกับบาร์นสลีย์สี่สิบสอง แต้ม เกมล่าสุดไปแพ้คาบ้านกับสตีฟเนตมา ศูนย์หนึ่ง นะครับ อดัมฟิลิป ลูก้าคอนเนล กองหน้าเป็นแม็กวัตเตอร์นะครับ เจอกันนัดแรกเสมอ สองสอง ที่บ้านบาร์นสลีย์คู่นี้ก่อนเกมวีคอมเป็นต่อเล็กน้อยนะครับ แม่บอลคู่นี้ใกล้เคียงครับ คือบาร์นซี่เนี่ยแพ้มา สอง เกมติด แต่ขณะเดียวกันวีคอมเองก็มีสะดุดง่ายๆเหมือนกันนะครับ เกมแบบนี้กระแสไหลบาร์นซี่ซื้อสองมุมจะบุกมาไม่แพ้เป็นอย่างน้อยนะครับ